สิ้นสุดการรอคอยญาญ่าประกาศข่าวดีครั้งใหญ่เซอร์ไพรส์สุดๆ เป็นอีกหนึ่งข่าวดีจากสาวญาญ่า อุรัสยาที่ล่าสุดทางช่อง สาม นั้นได้ออกมาเผยว่าญาญ่านั้นเตรียมจัดมีตติ้ง YAYA FAIRYTALE PARTY แฟนๆนั้นจะได้พบกับความสนุกและความน่ารักสดใสของญาญ่าภายในงานท่ามกลางบรรยากาศหอมสดชื่นของสวนดอกไม้ชวนฝัน และนอกจากนี้ก็ยังได้จัดกิจกรรมอีกมากมายที่เตรียมมาให้เหล่าบรรดาแฟนคลับนั้นได้ร่วมสนุก ซึ่งจะจัดขึ้นในวันที่ สิบ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลา สิบสี่ นาฬิกา ณ BENEDICT Studio บอกได้เลยค่ะว่างานเนี้ย fcny ห้ามพลาดกันเลยทีเดียว เชื่อได้ว่างานเนี้ยต้องมีเรื่องน่าประทับใจและก็เรื่องเซอร์ไพรส์อย่างแน่นอนเลยล่ะค่ะ ยังไงก็ห้ามพลาดนะคะ และเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆอย่าลืมกดติดตามค่ะ